สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำการทดลองดึงข้อมูลรายงานการเงินของหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเซ็ต100จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเราจะทำการดึงข้อมูลรายชื่อหุ้นก่อนนะครับ ให้เรามาที่แท็บ Home นะครับ แล้วก็มาที่คำสั่ง Get Data ตรงนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นให้เราเลือก Get Data จากเว็บนะครับ ต่อไปสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องทำการ Copy URL จากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์มาวางที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะทำการ Copy รายชื่อหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเซ็ต100นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ Copy Link ของ URL นี้ไว้ให้กับทุกท่านที่ใต้วิดีโอนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราทำการ Copy URL ครับ ให้เรากด Ctrl A นะครับ แล้วก็กด Ctrl C เพื่อทำการ Copy URL นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปที่ Power BI กันนะครับ ผมอยู่ที่ Power BI Desktop นะครับ ตรง URL ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเพจ URL ที่เรา Copy มานะครับ ให้เรากด Ctrl V นะครับผม จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกคำสั่งโอเคครับ ตอนนี้ Power BI ก็กำลังทำการเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ เดี๋ยวเรารอตรงนี้สักครู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องทำการเลือกตารางให้ถูกต้องนะครับ โดยที่ให้เราลองดูนะครับว่าตารางไหนที่เป็นตารางที่เราจะนำไปใช้งาน ตรงนี้จะเป็นตารางที่มีรายชื่อหุ้นนะครับ ก็จะมีราคาปิดราคาเปิด แล้วก็เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเราจะใช้ตารางนี้นะครับ ในการที่จะดึงชื่อหุ้นในกลุ่มเซ็ต100นะครับ จากนั้นให้เลือกคำสั่ง transform data เพื่อไปที่ Power Query Editor ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Power Query Editor นะครับ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อตารางก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่าเป็น Stock List นะครับ Stock List ก็จะเป็นตารางที่เก็บรายชื่อของหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเซ็ต100นะครับ แล้วก็ส่วนคอลัมน์อื่นผมไม่ได้ใช้งานนะครับ ผมจะต้องการคอลัมน์นี้คอลัมน์เดียวนะครับ ก็ให้เราเลือกคอลัมน์นี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา เลือกคำสั่ง remove other column นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นะครับเป็น stock name ก็เป็นรายชื่อหุ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังคือว่า ปกติในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย อาจจะมีการขึ้นเครื่องหมายต่างๆของหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรา จะทำการ ป้องกันข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเราจะ ใช้คำสั่ง replace value เพื่อลบค่าที่เราไม่ต้องการออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำตามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเลือกคอลัมน์นี้ไว้นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก replace value replace value เนี่ย สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือว่าหุ้นเนี่ยจะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับ ถ้าเกิดมีเครื่องหมาย XD ตรงนี้นะครับ เราจะให้ แทนที่ด้วยค่าว่างนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับปกติชื่อหุ้นเนี่ยมันจะต้องไม่มีช่องว่างนะครับ ถ้าเกิดตรงไหนที่มีเครื่องหมายพิเศษเนี่ย ผมเข้าใจว่ามันอาจจะมีช่องว่างระหว่างชื่อหุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการแยกคอลัมน์โดยให้มันแยกโดยใช้ช่องว่างนะครับ ให้เราเลือกคอลัมน์นี้ไว้นะครับ แล้วก็มาที่คำสั่ง transform นะครับ จากนั้นให้เรามาที่คำสั่ง split column แล้วก็เลือก by delimiter นะครับ แล้วก็ เราให้ delimiter เนี่ยกำหนดให้เป็นช่องว่างนะครับ ก็คือทุกอันที่มีช่องว่างให้มันแยกออกมานะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งโอเคแล้วกัน ตรงนี้เราก็สังเกตเห็นว่า รายชื่อหุ้นเนี่ย ส่วนที่มีเครื่องหมายพิเศษอะไรก็จะถูกแยกออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเลือกคอลัมน์นี้ไว้นะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือกคำสั่ง remove other column แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เป็น stock name ตามเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราจะดึงรายชื่อหุ้นที่อยู่ในเซ็ต100สำหรับที่เราจะใช้งานในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะครับว่าเราจะดึง รายงานการเงินของหุ้นต่างๆยังไงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับผม